ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสเปคสมาร์ทโฟนสามตัวจากแบรนด์ POCO อ่าท่านผู้ชมรู้จักแบรนด์ POCO ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าเป็นแบรนด์ที่ให้สเปคมาคุ้มค่ากับราคามากๆฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะสเปคก่อนเปิดตัวของสมาร์ทโฟนทั้งสามตัวที่จะเปิดตัวก็คือ POCO เอ็ม หก Pro POCO X หก POCO X หก Pro สามตัวนี้นะครับซึ่งไอ้ เอ็ม หก Pro อ่ะคนละตัวที่เปิดตัวที่อินเดียนะของไทยกับของอินเดียไม่เหมือนกันแต่ชื่อรุ่นเดียวกันนะครับฉะนั้นอย่าสับสนสเปคของทางอินเดียนั้นแบบพื้นๆแต่ของเรานั้นถือว่าอัพขึ้นมาเยอะพอสมควรในด้านสเปคที่ให้มาสำหรับ POCO เอ็ม หก Pro ฉะนั้นเรามาดูแต่ละตัวกันเลยนะครับว่าให้สเปคมาอย่างไรกันบ้างแต่ผมขอ mark ตัวใหญ่ไว้ก่อน mark ตัวใหญ่ไว้ว่านี่คือสเปคอย่างไม่เป็นทางการสำหรับประเทศไทยนะครับสเปคจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างเนาะจากนี้แต่ไม่น่ามากเท่าไหร่เรามาเริ่มกันที่คนกลางกันเลย POCO X หก นะครับขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรบาง แปด มิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมหน้าจอให้มาแบบ Crystal Red ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Panel เป็น โอ แอล อี ดี หรือ AMOLED หน้าจอให้มา สิบสอง บิตเลยทีเดียว ความละเอียดหน้าจอนั้น หนึ่งจุดห้า เค ความหนาแน่นของพิกเซล สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ จะเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ดันได้สูงมากๆ แต่พื้นฐานก็ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นั่นแหละครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย nit อ่า ให้มาโคตรสว่าง หน้าจอนั้นรองรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ดี ซี ไอ พี สาม เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision กระจกให้มาเป็น Corning Gorilla Glass Victus มา เฮ้ย สเปคจอให้มาจัดเต็มมากๆ หน้าจอนั้นจะเหมือน Xiaomi เขาจะทำจอขนาดนี้มาเยอะเกินไปหน่อยเนาะ เพราะหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว มีให้เห็นแทบทุกรุ่นเป็นขนาดแบบมาตรฐานทาง Xiaomi ไปแล้วอะเออจอขนาดนี้อะก็ Xiaomi เขาชอบทำจอขนาดนี้ออกมา และสิ่งที่ให้มาเหมาะสำหรับคนใช้งานกลางแจ้ง จอความสว่างเยอะมากๆ แล้วก็คนที่ใช้งานกลางคืนจ้องจอนานๆ อันนี้ก็ถือว่าทำมาให้ดีมากๆ เพราะว่ามี พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ให้สูงสุดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว และคนที่เป็นสายเล่นเกมต้องการ touch ที่ไวๆ เครื่องนี้ก็ตอบโจทย์ หน้าจอให้ Touch Sampling สามารถดันได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว และคนที่ต้องการกระจกที่ทนทน เครื่องนี้ก็ให้ Gorilla Glass Victus มา เป็นไง แค่สเปคจอก็แบบมาจัดเต็มแล้วอะสำหรับรุ่นกลางของตัวที่จะเปิดตัวในรอบนี้สำหรับ สาม รุ่นนี้นะครับ นี่คือคนกลางเนาะชิปเซตนั้นให้มาเป็นชิปเซตระดับกลางก็คือ Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง เทคโนโลยีการผลิตนั้น สี่ นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ให้ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด มา สี่ หัวความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และ Cortex ใช้งานทั่วไปประหยัดพลังงาน เอ ห้าสิบห้า สี่ หัวความเร็ว หนึ่งจุดเก้าห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ใช้ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ คะแนน AnTuTu เวอร์ชันที่ สิบ ได้มาประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น คะแนน โดยแบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู หนึ่งแสนเก้าหมื่น คะแนน คะแนน จี พี ยู หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน แบตเตอรี่นั้นให้มาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ว้าวอ่ะ ใช่ไหมเออ ชิปเซตนี้ก็ถือว่าให้ความแรงมาที่อยู่ในระดับกลาง กลางจริงๆอ่ะ แต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่เล่นเกมผมว่ายังได้ลื่นๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเกมกราฟิกหนักก็ต้องมีการปรับความละเอียดกราฟิกลงมาบ้างเนาะสำหรับชิปเซตตัวนี้หน่วยความจำนั้นให้มาแรมสูงสุด สิบสอง รอมสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง สามารถใส่ เอ ส ดี card ได้ แรมให้เป็น แอล พี ดี อาร์ ห้า มา รอมให้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ให้มาเกือบสุดเช่นเดียวกันสมาร์ทโฟนรุ่นกลางให้ สามจุดหนึ่ง มาผมว่าดีแล้ว ถ้าปีก่อน สอง ปีก่อนอ่ะ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะ ในรุ่นท็อปจะได้ สามจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้แต่ปีนี้รุ่นกลางให้ สามจุดหนึ่ง มาแล้ว ฉะนั้นการอ่านเขียนข้อมูลที่รวดเร็ว นี่ ซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นกลางคุณก็ได้แล้ว คุ้มยังคุ้มยังสำหรับสเปค ส่วนกล้องนั้นให้มา สาม ตัวนะครับ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม แถมมี โอ ไอ เอส กันสั่นให้ด้วย กล้องหน้านั้น สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม น่าเสียดายที่ยังไม่สามารถดันได้ถึง สี่ เค แต่ก็ให้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมาผมว่าก็โอเคแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดกล้องหน้าวิดีโอที่มากมายนะ การกันน้ำกันฝุ่นรองรับที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ Biometric ต่างๆ รองรับสแกนลายมือใต้หน้าจอ แล้วก็รองรับสแกนใบหน้าแบบ สอง ดี ปกติเราจะเห็นสมาร์ทโฟนของ Redmi Poco สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างเครื่องเพื่อลดต้นทุนไง แต่ปีนี้เริ่มต้นปีมาก็ เฮ้ย สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วนะจ๊ะ ให้มาแล้วสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอสำหรับแบรนด์ Poco เป็นไง และบอกเลยนะว่าทั้ง สาม ตัวเนี้ย ทั้ง เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ หก Pro เอ็ม หก Pro สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอทั้งหมด สาม รุ่นเลย เนี่ยเจ๋งอ่ะเซนเซอร์นั้นก็ให้มาทุกอย่างเท่าที่จะให้มาได้ และแถมมี ไอ อาร์ Blaster มาให้ด้วยสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแทนรีโมทคอนโทรลนะครับ การเชื่อมต่อรองรับ ห้า จี สอง ซิม Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสอง เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ และรองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับการบอกตำแหน่งก็รองรับ จี พี เอส GLONASS Beidou Galileo ลำโพงและไมค์ให้มาเป็นลำโพงคู่ มีช่อง สามจุดห้า ให้ ไมค์สองตัวพร้อมไมค์ตัดเสียง รองรับเสียงแบบ Dolby Atmos แล้วก็รองรับการเล่นเสียงแบบ Hi-Res ระบบปฏิบัติการนั้นน่าเสียดายยังเป็น Android สิบสาม อยู่มาพร้อมกับ MIUI สิบสี่ นะครับ น่าเสียดายที่ยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่ อ่ะ สำหรับสมาร์ทโฟน POCO เอ็กซ์ หก จบไปแล้ว ชอบไหมสเปคนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปครุ่นพี่สุดกันเลย สมาร์ทโฟนคือ POCO X หก Pro มาที่ขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องกันสูง หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้ามิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดสามมิลลิเมตรบาง แปดจุดหนึ่งมิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม dimension ของตัวเครื่องถ้าสังเกตนะ จะพอๆกันเลยกับตัว เอ็กซ์ หก เพราะว่าหน้าจอนั้นให้มาเป็น หกจุดหกเจ็ด นิ้วเท่ากัน เป็นแบบ Crystal Lens นะครับ จอเป็นแบบ แอล ที พี เอส โอ แอล อี ดี จอ สิบสอง บิต ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค ความหนาแน่นของพิกเซล สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ จะเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling ดันได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ แต่ถ้าค่าพื้นฐานก็ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์แหละ แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เฮ้ย พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ให้มาโคตรดี ถ้าคุณนึกถึง Honor เก้าสิบ นั่นแหละให้มาเท่าเขาเลย คือจอถนอมสายตามากๆ ลดการกระพริบได้ดีมากๆ เวลาใช้งานกลางคืนคุณจะไม่เมื่อยล้าดวงตา คือแบบคุณเล่นงานใช้งานตอนกลางคืนจ้องจอนานๆ คุณจะไม่ล้าตานั่นเอง เออ คือให้มาสูงมากๆสำหรับตัวหน้าจอ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming อ่า นี่ผมชมเลย ให้มาดีมากๆ และความสว่างสูงสุดนั้นเท่ากับตัวก่อนเลยก็คือ พันแปดร้อย nit รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus เอช ดี อาร์ Vivid แล้วก็จบหน้าจอนั้นให้มาเป็น Corning Gorilla Glass Victus มาเช่นเดียวกัน หน้าจอนั้นถือว่าจัดเต็มกว่าตัว เอ็กซ์ หก ในระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมามาที่ชิปเซตกัน ชิปเซตนั้นจะใช้ MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra เป็นชิปเซตที่เกือบจะท็อปแล้วอะแรงมาก ๆสำหรับชิปเซตตัวนี้ เทคโนโลยีการผลิตนั้น สี่ นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด สามจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ให้ Cortex เอ เจ็ดหนึ่งห้า มา หนึ่ง หัว ความเร็ว สามจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์และ Cortex เอ เจ็ดหนึ่งห้า มาอีก สาม ตัว ความเร็ว สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์และ Cortex ใช้งานทั่วไปประหยัดพลังงาน เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์จำนวน สี่ หัว จี พี ยู ให้Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม พี หก มา คะแนน AnTuTu เวอร์ชันที่ สิบ สามารถทำได้สูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนคะแนน สูงไหมเออ คะแนนระดับชิปเซ็ตตัวท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น คะแนน และคะแนน จี พี ยู อยู่ที่ ห้าแสน คะแนน เล่นเกมไม่ต้องห่วง ปรับได้สุดๆ ลื่นๆ สบายๆ อยู่แล้ว ถ้าเครื่องจัดการความร้อนได้ดีนะ แบตเตอรี่ให้มาสูงถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวสูงสุด หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ หน่วยความจำให้มาสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง จิก แรมสูงสุดถึง สิบสอง จิก ไม่สามารถใส่ SD card ได้ แรมนั้นให้มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ มา รอมเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มา ถือว่าจัดเต็มมาก ๆสำหรับรอมและแรม กล้องหลักให้มาเป็น หกสิบเจ็ด ล้านพิกเซล รองรับ โอ ไอ เอส กันสั่น กล้อง ultra wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม และรองรับ โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะครับ กล้องหน้าให้มาเท่ากับตัวก่อนเลยก็คือ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม และรองรับ อี ไอ เอส กันสั่นมาให้ กันกันสั่นแบบซอฟต์แวร์ ดังการน้ำกันฝุ่นนั้นให้มาเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ Biometric ต่างๆ รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และสแกนใบหน้าแบบ สอง ดี เซ็นเซอร์ให้มาทุกอย่างเท่าที่สมาร์ทโฟนสมัยนี้จะมีให้ได้ และรองรับ ไอ อาร์ Blaster มาให้ด้วย การเชื่อมต่อรองรับ ห้าจี สอง ซิม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ Wi-Fi Direct รองรับ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ และรองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ การบอกตำแหน่งก็รองรับ จี พี เอส Baidu GLONASS Galileo แล้วก็ คิว ซี เอส ลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่มา แต่ไม่มีช่อง สามจุดห้า ให้นะ แล้วก็มีไมค์สองตัวรวมไมค์ตัดเสียง รองรับการเล่นเสียงแบบ Hi-Res Hi-Res Wireless แล้วก็รองรับแบบ แอล ดี เอ ซี และ แอล เอส ดี ซี ห้าจุดศูนย์ มาให้ด้วย รองรับ Dolby Vision มาให้อีกต่างหาก และระบบปฏิบัติการตัวนี้นั้นให้มาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ Hyper โอ เอส สำหรับ Xiaomi มา มาแล้ว โอ เอส ใหม่สำหรับ Xiaomi นะครับ และมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับตัวนี้ เป็นไง ชอบไหมสำหรับตัวบนสุดของ Poco ที่จะเปิดในรอบนี้ ต่อมาเรามาที่น้องเล็กสุดกันเลย น้องเล็กสุดนั้นก็คือ Poco เอ็ม หก Pro ขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าห้า มิลลิเมตร บาง แปดจุดสาม มิลลิเมตร หนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม น้ำหนักจะเบากว่า สอง ตัวรุ่นพี่นะ แต่ dimension ของตัวเครื่องนั้นใกล้เคียงกันมากๆ เพราะว่าจอนั้นก็ให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้วเหมือนกันทั้ง สาม รุ่น และหน้าจอนั้นเป็นแบบ AMOLED นะครับ จอเป็นแบบ สิบ บิต ความละเอียดของหน้าจอนั้น Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซล สามร้อยเก้าสิบห้า พี พี ไอ จะเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling สามารถได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย nit กระจกเป็น Gorilla Glass ห้า มา ถ้าสังเกตจอตัวนี้นั้นจะไม่ใช่ Crystal Red แล้ว ความสว่างของหน้าจอลดลง ความละเอียดหน้าจอลดลง แล้วก็กระจกให้มาเป็นเวอร์ชั่นที่เก่ากว่า ทำให้ราคานั้นมันถูกลงไง แต่ว่าสำหรับสมาร์ทโฟนในราคา rate ระดับเนี้ย ให้สเปคจอมาเท่านี้ผมว่าอุ้ยโอเคแล้วนะ และไม่ใช่สเปคอินเดียด้วย ถ้าคนแบบ เฮ้ย เอ็ม หก Pro จะเปิดตัวไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต คุณจะเจอแต่สเปคอินเดีย แล้วคุณจะท้อแท้มากกับสเปค แต่พอมันเป็นสเปคไทย บ้า เฮ้ย หาข้อมูลยากนะรุ่นเนี้ย ฉะนั้นข้อมูลรุ่นนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยเนาะ และข้อมูลมีความคลาดเคลื่อนมากที่สุด เพราะว่ามันไปชื่อซ้ำกับตัวอินเดียไง เวลาหามันก็จะไปโผล่ของตัวอินเดียนะครับ นี่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะคลาดเคลื่อนมากหน่อยสำหรับตัว เอ็ม หก Pro แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ มาที่ชิปเซ็ตกันเลย ใช้ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra มาให้ เทคโนโลยีการผลิตนั้น หก นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ให้ Cortex เอ เจ็ดสิบหก มา สอง หัวความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และ Cortex ใช้งานทั่วไป เอ ห้าสิบห้า ความเร็ว สอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก หัว และให้ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม พี สอง มา คะแนน AnTuTu เวอร์ชันที่ สิบ นั้นได้มาถึง สี่แสนสองหมื่น คะแนน โดยแบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนน และคะแนน จี พี ยู หกหมื่นหกพัน คะแนน แบตเตอรี่นั้นให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ หน่วยความจำให้มาสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง จิก แรม สิบสอง จิก สามารถใส่ เอส ดี card ได้ หนึ่ง เทราไบต์ แรมนั้นให้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มา และรอมเป็น ยู เอฟ เอฟ สองจุดสอง มา ก็สมราคาแหละ สมราคาแล้วครับ ทั้งตัวชิปเซ็ต ทั้งตัวหน่วยความจำ สมราคา แต่ผมว่ามันก็ให้มาคุ้มอ่ะ และดีไซน์เครื่อง ถ้าเห็นตามรูปแล้ว เฮ้ย สวย ดีไซน์เครื่องสวยรอบเนี้ย Poco M Series รอบนี้ดีไซน์เครื่องสวยมาก และแถมกล้องนั้นให้มาเป็นกล้องหลัก หกสิบเจ็ด ล้านพิกเซล รองรับ โอ ไอ เอส กันสั่นอีกต่างหาก หรือกล้อง ultra wide นั้น แปด ล้านพิกเซล มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และมีเลนส์ macro ให้ สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ก็ชิปเซ็ตมันถ่ายได้แค่ สอง เค อ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะให้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมา เนาะ อันนี้ต้องเข้าใจว่าชิปเซ็ตมันสามารถดันได้แค่นั้น กล้องหน้านั้นให้มา สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม เช่นเดียวกัน รองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสิบสาม Biometric ต่างๆ ให้สแกนลายมือใต้หน้าจอมาดีมากๆใน rate ราคานี้ แล้วก็สแกนใบหน้าแบบ สอง มิติปกติแหละ มีกล้องตัวเดียว ไม่มีเซ็นเซอร์เกี่ยวกับการสแกนใบหน้าแบบ สาม ดี มาให้ เซ็นเซอร์ต่างๆให้มาทุกอย่างเท่าที่สมาร์ทโฟนสมัยนี้จะมีให้ได้พร้อม ไอ อาร์ Blaster มาให้ การเชื่อมต่อน่าเสียดายยังเป็น สี่ จี อยู่นะ รองรับ สี่ จี สอง ซิม Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสอง เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ การบอกตำแหน่งก็รองรับ จี พี เอส โกนาด ไบตู้ กาลิเลโอ ลำโพงหน้าไมค์นั้นให้มาเป็นลำโพงคู่ มีช่อง สองจุดห้า ให้ ไมค์สองตัวลงไมค์ตัดเสียง รองรับ Dolby Atmos ระบบปฏิบัติการนั้นน่าเสียดายที่ยังเป็น MIUI สิบสี่ อยู่ พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม มาให้ จบไปแล้วครับสำหรับสเปคของทั้ง สาม รุ่นของ Poco ที่จะเปิดตัววันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ สำหรับใครที่ สนใจตัวไหน สเปค ฟังแล้วเป็นยังไง สเปคดูคุ้มค่าหรือเปล่า เรามารอลุ้นราคากันว่า ราคานั้นจะเปิดไม่เท่าไหร่ จะเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ